ครับพี่น้องครับ ในความเป็นจริงของชีวิตท่านประธาน ลาวก็มีแต่ปลาค่อน้อยล่ะครับ แต่มื้อนี้จักเป็นแนวใด มีโอกาส มีปลาค่อใหญ่ครับมื้อนี้ พุ้นน่ะ ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้องครับมื้อนี้
ทำอะไรคะ
ต้มกินซั่นตั๊ว
ต้มบ่
จ้า ต้มซดน้ำ
โอเค เอาหม้อไปค้างน้ำไป
จ้า
ค้างแก๊สตั๊ว ค้างใส่เลย ก็เอาแนวมายิงใส่ตั๊ว
นี่พี่น้องครับ กับบรรยากาศวันนี้ของเรา อันนี้ก็คือพ็อปของแม่ครัวหัวร้อน
เปิดร้านตำบักหุ่งค่ะ ป๊าด จัดหนักจัดเต็มมาก
จ้า เพิ่นสิไลฟ์สดนะครับมื้อนี้ ขอความอนุเคราะห์จากพี่จากน้องแหน่เด้อครับ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นภาระเป็นความจำเป็นของเธอ ขอความกรุณาจากพี่น้องด้วยนะครับ
อยู่นั่นแล้ว
บ่จักสิออกบุญ บ่จักสิค่าเทอมลูก หลายอย่างหลายแนวเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยอนุเคราะห์หน่อยนะครับผม ป้าโถ มื้อนี้ก็ใส่ร่มเลยเฒ่า
พุ้นน่ะ แล้วเราบ่หมู่ข่อยจักอย่างเนาะ อะไรก็ได้ บ่ให้ข่อยนั่งถ่ากินจักเทื่อ
นี่พี่น้องครับ นี่ก็คือพ็อปของหล่อนแล้ว วันนี้เธอจะทำต้มปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง
ปลาค่อ โอ้ อันนี้ค่ะ
มีตะไคร้ มีข่า ใบมะกรูด บ่เฒ่า
แม่น ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ลงไปก่อน
เอาต้องปรุงก่อนติเฒ่า น้ำต้มนี่
เอากะปรุงตั๊ว ใส่เกลือน้ำปลา ใส่ซุเทื่อนั่นตั๊ว
จักแล้วเขาอันปลาสุกแล้วจังปรุง
โอ้ย
ขั้นตอนต่อมา หม้อเดือดแล้วเฒ่า ปาด บักขามเจ้าฟูลงอยู่
โอ้ ระวังมันโป่งกับตา
บักขามดิบเด้อพี่น้องเด้อ บักขามดิบ ปาด ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง นี่ อันนี้ต้มซดน้ำครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด ยายแดงของเราครับ
ซดน้ำ ตาสวดทะเลาะ
จ้า
ว่าใกล้จะสุกแล้วเด้เนี่ย
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ ยายแดง
แซ่บครับ ปะไปให้มัน
ไม่บอกค่ะ พ่อ วงหมอลำที่สิจ้างมาเนี่ย เก็บเป็นความลับบ่
จ้า เก็บเป็นความลับดีกว่า
โอ้ เก็บเป็นความลับว่าซั่นโอ้ย
จ้า
เก็บเป็นความลับ โทรหาเน็ตก็เด้อ เน็ตไปอีกแล้ว
สุกแล้วครับพี่น้องครับ พร้อมที่จะรับประทานแล้วพี่น้องจ๋า
เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บคัก มื้อนี้เมนูหยัง
กลายเป็นนายกลายเป็นบ่าว
เออ แม่นๆ เออ หลายเมนู หลายเมนู
มันมีแนว แจ่วบักกอก
ชมจากจังหวัดกำแพงเพชร
มาพี่น้องครับ
ค่ะ น้ำปลาร้าอร่อยมาก ขอบคุณค่ะ
หิวข้าวแฮงแล้วบัดนี้ ไม่ได้สนติ้วแล้ว
มึงก็อย่าเพิ่งคิด
แจ่วบักกอกที่นี่
แม่น
กูถามว่าน้ำปลาร้าใคร มึงก็เว้าตั๊ว
หอมแต่ว่า
เรารีวิวให้หน่อยนะคะทุกคน ตำเถาะจ้า อยากแล้วว่าซั่น
เออ แม่น ลีลาคัก เดี๋ยว โอ้ น้ำคือเมื่อสิเลยวะ
ขอเพลงจื่อบ่หน่อยค่ะ วันนี้ตำอะไรคะ ทุกคนอยากจะให้เริ่มจากตำอะไรก่อน พูดมาค่ะ โอเค มา เดี๋ยวจะมาก่อนติดตามคุณด้วย สกลนครก็หนาวมากแล้วค่ะ เออ ป้านุชทำอะไร ตำป่า สั่งน้ำปลาร้าได้ที่ไหน
ปลาแล้วแซ่บเนาะ บ่ฟังเขาเว้าอยู่ ทั้งปุ่น
ตำป่า ตำป่าบ่ ตำป่า
ตำปูตำปลาอยู่ทางพุ้นพี่น้อง ตำป่าตำดงอยู่ทางนั้น
เออ ทุกคนใครที่สนใจน้ำตำนัวน้ำปลาร้านะคะ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะคะ มีคนปักหมุด อันนี้คือปักหมุด
อันนี้คือตัวท่านประธาน
ครับ แซ่บครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
ปักหมุดราคาให้หน่อย
สวัสดีเนาะครับเนาะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ครับ
FC สว่างแดนดินจ้า เอาคุณอยู่บ้านเดียวกัน